สวัสดีเด็กๆลูกๆชั้นป .2 ทุกคนนะคะ พบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในคลิปนี้นะคะครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักกับรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ รูปเรขาคณิต2มิตินะคะ หมายถึง รูปเรขาคณิตที่แสดงความกว้าง และความยาวของรูปนะคะ รูปเรขาคณิต2มิติเป็นรูปแบนไม่มีความหนาหรือความลึก รูปเรขาคณิต2มิตินะคะ จะประกอบไปด้วยมุมและด้านนะคะเด็กๆแล้วมุมกับด้านเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเราไปดูกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะเขาจะมีกี่ด้านคะเด็กๆ เด็กไปดูที่ด้านยาวๆนะคะ แล้วเด็กๆนับเลยนะคะเขามีกี่ด้านคะ1 2 และ 3 นะคะนั้นนะคะ รูปสามเหลี่ยมเขาจะมี3ด้าน แล้วรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเขามีมุมกี่มุมคะเด็กๆเด็กไปดูตรงที่ แหลมๆตรงนั้นนะคะ เขาจะมี3มุมนะคะ เด็กๆก็นับเลยนะลูก ตรงที่ครูนุ่นเขียนเป็นเลข1เลข2เลข3นั่นคือมุมนะคะ ดังนั้นนะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเขาจะมี3ด้านและก็3มุมนะคะ เด็กๆไปดูตรงรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะมี4ด้านนะคะ และก็จะมีกี่มุมคะเด็กๆลองนับดูสิ จะมี4มุมนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาจะมี4ด้านและก็4มุมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะ รูปห้าเหลี่ยมนะคะจะมีอยู่5ด้านนะคะ และเขาจะมีมุมกี่มุมคะ เด็กๆลองดูนะคะว่ามีกี่มุมเอ่ย ก็มี5มุมเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ รูปห้าเหลี่ยมนะคะ เขาก็จะมี5ด้านและก็5มุมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ รูปหกเหลี่ยมนะคะ เขามี6ด้านนะคะ เด็กๆลองนับมุมนะคะ ตรงแหลมๆตรงนั้นนะคะ เด็กๆนับมุมเลยค่ะ เขามีกี่มุมเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ มีอยู่6มุมนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยรูปหกเหลี่ยม เขาจะมี6ด้านและก็6มุมนั่นเอง ต่อไปนะคะ เด็กๆไปดูนะคะ รูปแปดเหลี่ยมนะคะ รูปแปดเหลี่ยมเขาก็มี 8 ด้านนะคะ และก็มี 8 มุมเหมือนกันนะคะ แสดงว่าถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมเนี่ย ด้านและก็มุมของเขาเนี่ยจะสัมพันธ์กันใช่ไหมคะเด็กๆ อย่างรูปตัวเนี้ยรูปแปดเหลี่ยมนะคะ เขามี 8 ด้านและก็ 8 มุม เห็นไหม ด้านกับมุมเขาสัมพันธ์กัน เขาก็จะเท่ากันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มาดูรูปต่อไปนะคะก็คือ รูปวงกลมเด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ยรูปวงกลมนะคะ เขาจะไม่มีด้าน ขอบของรูปนะคะเป็นเส้นโค้ง เด็กๆเคยเห็นรูปวงกลมไหมเอ่ย เด็กๆก็จะเคยเห็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ อย่างเช่นรูปฟุตบอลนั่นเองเด็กๆไปดูรูปต่อไปนะคะ รูปวงรีวงรีนะคะไม่มีด้านนะคะ ขอบของรูปนะคะเป็นเส้นโค้งรี เหมือนกับไข่ไก่นั่นเองค่ะเด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ยครูเชื่อว่าเด็กๆนะคะ เคยเห็นนะคะ รูปวงรีก็คือคล้ายๆกับไข่ไก่นั่นเองค่ะ เด็กคิดว่ารูปวงกลมก็ แล้วก็รูปวงรีเนี่ยเขาเหมือนหรือแตกต่างกันคะแน่นอนนะคะเขาก็จะมีความเหมือนและก็แตกต่างกันนะคะ อย่างชัดเจนเลย ความเหมือนก็คือ เขาจะไม่มีเหลี่ยมไม่มีด้านใช่ไหมคะเด็กๆเป็นความโค้งนะคะ แต่วงกลมก็คือเขาจะกลมเลย แต่ถ้าเป็นวงรีเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีความกลมอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นวงรีที่เรานะคะเจออย่างรูปไข่อย่างเงี้ย อย่างไข่ไก่อย่างเงี้ยนะคะครูนุ่นนะคะก็ยกตัวอย่างนะคะ รูปเรขาคณิต 2 มิตินะคะ ที่เด็กๆควรรู้จักเนี่ยมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ลองดูนะคะว่าเด็กๆนะคะสามารถแยกหรือบอกรูปเรขาคณิต 2 มิติของครูนุ่นได้ไหมคะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าดูคลิปตรงนี้จบแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือเรียนนะคะ ตามที่ครูนุ่นมอบหมายเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ